สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ปีมังกรทองครับผม กับดอกเบี้ยเงินฝากประจำนะครับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากธอสนะทุกคน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์รายใหญ่นายป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลนะครับ โรงงานราคาส่งทั่วประเทศนะ มีหลายไซส์หลายขนาด ก็ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามช่อง YouTube นายป๊อปคอร์นด้วยนะครับ มีคลิปสอนทำป๊อปคอร์นฟรีนะทุกคน สำหรับตัวนี้นะฮะ ดอกเบี้ยนะครับ ปีมังกรทองจากธกสนะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ดูอ่านข้อมูลมานะ ไม่ได้มีเป็นขั้นบันไดแต่อย่างใดเนาะ ฝากจนถึง สิบแปด เมษายนก็คือเขาเปิดถึงแค่ สิบแปด เมษายนนะครับ แล้วก็เริ่มต้นฝากที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ เออ ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ได้ดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้ง มิถุนากับธันวา ถูกปะ แล้วก็ไม่จำกัดวงเงิน ฝากเท่าไหร่ก็ได้ จนกว่าวงเงินจะเต็ม ไม่ใช่งงปะ คือเราอะฝากเท่าไหร่ก็ได้ จนกว่าโครงการเขาอะเขาจะมีมูลค่าโครงการอยู่ใช่ไหมว่าโครงการนี้ อ่า รวมทั้งหมดแล้วได้เท่าไหร่เงี้ย อ่า นะครับ ก็สามารถไปติดต่อฝากได้ที่ธนาคารนั่นเอง แต่สำหรับคลิปนี้ครับ คำถามของเราก็คือถ้าเราฝาก หนึ่งแสน บาท เราจะได้ดอกเบี้ยกี่บาทนะครับ อ่ะ ผมประเมินนะครับ ประเมินนะ ถ้าเราเริ่มต้นฝากนะ ในเดือนนี้เลยนะครับ สามสิบเอ็ด วันนะครับ ตาม หนึ่งแสน บาทเนี่ย ตามมูลค่านะ สามสิบ วัน สามสิบเอ็ด วัน สามสิบ วัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่เขาบอกนะ ก็คือสิ้นสุดนะครับ ประมาณ สี่ร้อยสิบสี่ วัน อ่ะ เป็นไปได้นะครับ งั้น หนึ่ง ปีเศษๆนะครับ มีกับอีก สาม เดือนโดยประมาณนะ ก็จะได้นะครับ ก็จะได้นะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะ ดอกเบี้ย รวมๆก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเราฝากไว้ที่ หนึ่งแสน บาท ถ้าฝาก หนึ่งหมื่น บาท ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า บาท โดย โดยประมาณนะครับ เพราะมันเกินปีมาหน่อยๆนะ ประมาณ สาม เดือนนั่นเอง โอเค โอเคครับ ทุกคน คลิปนี้ก็ถ้าสนใจฝากนะ ถ้าสนใจฝากนะ ก็ไปติดต่อธนาคารธกสได้นะครับ มีระยะเวลาจำกัดเนาะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าสมมุติคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย